สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ มาขอตัวเลขนำปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็วันที่ 30แล้วครับเนาะครับ ครับวันที่ 30 เดือนนี้มันมี 30 วันบ่ครับ ครับมื้ออื่นก็เป็นสิเป็นมื้อหวยออกแล้วมั้งครับ วันที่ 1เนาะครับเนาะมาขอ ตัวเลขครับนำปู่ตาผ้าขาวด้วยครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับแนวทางของปู่ตาผ้าขาวครับ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่แหละครับ ผู้เพิ่นหูแจ้งตาทิพย์เนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วของปู่ตาผ้าขาวกะเขางามๆเนาะครับเนาะก็สิเห็นน้ำกันอยู่ก็สิได้ โชคได้หมาน้ำกันอยู่ครับ สำหรับงวดที่แล้วของปู่ตาผ้าขาว41เต็มๆแล้วครับ ก็ทางช่อง เจลำไยพารวยเพิ่นก็ได้น้ำอยู่ครับ พอได้เงินค่าเกี่ยวเขาเนาะครับเนาะสำหรับเลข ของปู่ตาผาขาวครับงวดที่แล้วครับ นี่ครับ เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อ ครับงวดที่แล้วปู่ตาผาขาวมาให้916สำหรับเลขธูปครับ เลขธูปเพิ่นเขามาสองงวดแล้วครับ ครับงวดนี้เป็นงวดที่3เด้อครับเด้อครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับครับ ก็14ครับสำหรับ ครับเสียงยาพาเลาะเห็นเนาะครับเนาะเป็น14 4114แหละครับปู่ตาผาขาวครับเพิ่นให้มางวดที่แล้วครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ สำหรับส่องเสียงยาพาเลาะได้นำเสนอลงไปแล้วครับก็สิมีผู้โศกผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะครับลำลำเรื่อยๆน้ำกันครับสำหรับปู่ตาผาขาวเพิ่นให้เงินค่าเกี่ยวเขาครับงวดที่แล้วครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ ครับงวดนี้ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็ได้มาเอากับปู่ตาผาขาวขอน้ำเพิ่นขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะครับ ขอโชคครับมันมานครับสำหรับเงินใส่ปีใหม่บาทนี่ครับ ขอเงินปูใส่ปีใหม่เลยบาทนี่ครับเอารางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับ เขาไปเบิ้งตัวเลขน้ำกันเด้อครับเด้อ สำหรับปูตาผาขาวครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะได้ขอแล้วครับตอนนี้ครับ ได้มาขอน้ำเพิ่นเอาครับเนาะ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะพานครับ สำหรับความเชื่อของส่วนบุคคลครับ เป็นตัวเลขงามๆครับเพิ่นให้มา916ครับ กับ14 16 19 99แล้วครับ919ครับ ก็มีเลขอยู่คู่เดียวล่ะครับตัวเดียวล่ะครับเฮามาจับเหรียญเอานะครับเนาะขยายเอาครับ สำหรับเลขถูกของเพิ่นครับ ของปู่ตาผาขาวครับ ครับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะครับภูมิเจ้าที่เพิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นอยู่นี่โดนแล้วครับ ก็ทั้ง เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้ เพิ่นเกิดขึ้นมาเพิ่นอายุ70ปีเพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นแล้ว ครับเนาะครับเนาะ ครับ ก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำปู่ตาผ้าขาวนํกันเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อครับ ทางช่องเจลำไยก็ได้961ครับ มันเป็นเลขท้ายเนาะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่ ครับ ลอตเตอรี่ก็ ถือ สองใบสามใบก็ได้หลายเนาะครับเนาะครับ ก็ได้พ่ออยากพ่อกินอยู่ครับ พ่อได้จับได้บายไปจั่งซั่นล่ะครับพ่อได้เงินค่าเกี่ยวเขาครับ ครับทางช่องเจลำไยบุญล่ะครับเพิ่นมาเอางวดก้อนครับ เจลำไยพารวยเนาะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบัดนี้ ครับลงมาเรื่อยๆแล้วสำหรับตัวเลขปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อ ครับ เข้ามาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ มีตัวใดแน่เนาะปู่เพิ่นให้มาตัวใดแน่เนาะ เอ้าเพิ่นให้มาก็บ่ชัดปานใด เห็นสอง ครับ บ่ชัด เบิ่งจังไดเนาะบาดนี้จังสิชัดเนาะครับเนาะ ครับก็มีน้ำส้มน้ำหอมมาให้ปู่ครับ ครับเอาชัดๆปู่ชัดๆครับเห็นนำกันบ่เนาะเห็นตัวใดแน่เนาะ ก็ธูปก็ยังว่าทันได้หมดล่ะครับเห็นแต่สองมาตัวเดียว ตัวข้างบนเนี่ยนะก็บ่เห็นชัดครับ เพิ่นให้เลขวิ่งบ่ปู่งวดนี้ เอาไปวิ่งติปู่สองนี่ วิ่งสองเลยติ เอา รอธูปครับรอธูปตอนนี้ครับ ครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมล่ะครับ ครับเบิ่งตัวเลขไปนำกันก่อนรอถาเนาะครับเนาะ รอถาปู่ให้เห็นยำ ต้นไม้น้ำปู่นี่เป็นหยังลูกหลานสิได้เห็นนำ ครับ มาโผดมาผายลูกหลานนี่เถิน ครับ เอาความศักดิ์สิทธิ์ของปู่นี่ละ เห็นไปเนาะ FC ผู้ใดเห็นไปเนาะ เห็นตัวใดแน่เนาะสำหรับเลขน้ำต้นไม้ปู่ ครับ ทางช่องก็บ่เห็นครับบัดนี้ ปู่คือบ่เห็นเนาะบัดนี้ปู่ เฮ็ดจังไดล่ะ เลขธูปก็มีสองตัวเดียวเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ปู่ บ่เห็นหยังเลย เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ครับเข้าไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆหาเบิ่งไปเรื่อยๆรอเพิ่นสิให้มันกูตัวกันปู่เพิ่นก็บ่ทันลงมา ครับตอนนี้เป็นตอนเช้าอยู่นะครับเนาะครับ ตอนเช้าอยู่ เอารออีกจังน้อยกันปู่เพิ่นลงมากัน นิมนต์เด้อปู่เด้อ นิมนต์ลงมา มาโผดมาผายลูกหลานเนี่ย เอารางวัลที่หนึ่งหลดใส่ปีใหม่เลย อ๋อปู่เพิ่นไปใส่เนาะบ้านนี้ ปู่บ่อยู่บ่ ปู่ออกมาแล้ว ปู่เริ่มตื่นมาแล้วเนี่ย ก็แงกก็แงกมาแล้วเนี่ย ตัวนั้นก็บ่ชัด ให้เห็นชัดๆเด้อปู่เด้อ สิแม่นอีหลีก็ได้ อ๋อมันสิเป็นหนึ่ง บ่แม่นหรอกครับ บ่มั่นใจครับ ตัวใดแน่เนาะปู่เนาะบาดนี้ เบิ่งเลขธูปนำปู่กันบาดนี้ อยู่ข้างบนเป็นจังไดเนาะ อ้าวนี่เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเด้อครับเด้อครับ หาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ ว่าตัวใดครับ ท่านเห็นอยู่หม่องนี้ธูปคือสิแล้วล่ะเนาะปู่เนาะบาดนี้เพิ่นมาบอกสั่งธูปบ่บาดนี้ ครับงามๆ ข้างบนบ่เห็นเด้อครับเด้อ แต่ว่าข้างล่างเป็นเลข6ครับ เลข6เนาะครับเนาะ26ครับมาแล้วครับ26ข้างบนสิเป็นเลข9ล่ะครับผมว่านะ926ครับ เอางวดนี้ล่ะ หาเบิ่งเด้อครับเด้อ26เพิ่นให้มาเห็น2ชัดอยู่ครับกับเลข6แต่ว่าข้างบนไงก็บ่แน่ใจบ่แน่ใจก็บ่ต้องเอาเนาะครับเนาะ เอาแต่26อย่างเดียวนี่แหละครับ เอา เบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ ครับ26 ก็สิแม่น26เนาะครับเนาะ ครับ อ๋อ เอาติดเก้าไว้ก็ได้ครับ926ก็ได้ครับ926เนาะครับเนาะ ครับเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆยาวๆเห็นเนาะครับเนาะทุกคนก็สิเห็น เลขธูป6เห็นชัดอยู่ครับ ครับ เห็นไปเนาะปู่เพิ่นลงมาเนาะ อ๋อ บ่เห็นเลยบาดนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะครับเนาะ พรุ่งนี้ก็มื้อวันที่ 1ครับ เชียงยาก็สิได้มาเบิ่งให้ FC สรุปครับ ขอเพิ่นอีกครับ แต่ว่าตอนนี้เชียงยาทางช่องก็บ่เห็นแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็บ่เห็นแล้วครับ เห็นแต่เลขธูป เลขธูปปู่ก็ให้บ่ชัดปานใด ให้ชัด 26 ล่ะครับ 26 ครับ เอาแค่นี้ล่ะครับ นี่ครับ สำหรับเลขธูป เลขธูปเนาะครับเนาะ เลขธูปปู่ให้มากะ 926 ครับ แต่ว่าเลข 9 ข้างบนก็บ่ค่อยชัดเนาะครับเนาะ ครับ มีแต่ 26 ล่ะครับ 26 ชัดอยู่ครับ เอาไปจับเล่นเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับลอตเตอรี่ครับ เล่นหกประตูก็ได้ครับ ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ทางช่องก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ ครับ การพนันก็เป็นสิ่งบ่ดีล่ะครับ เนาะครับเนาะ ครับ 926 ครับ ครับ สำหรับเลขปู่ตาผ้าขาวก็เห็นไปนำกันนะครับเนาะ 926 26 ก็เห็นไปนำกันครับ เลข 2 เอาเลข 2 ไปวิ่งก็ได้ครับ เพิ่นให้เห็นชัดแต่ 2 ครับ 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 คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเด้อ ทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับ ลาปู่ตาผ้าขาวพร้อมครับ ก็สิได้ไปหาเหตุการณ์เหตุงานไผมันเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้ FC สุขๆ หมานๆ นะครับเด้อ ครับ สุผู้สุคนครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับ ครับ มีแต่ความร่ำร่ำรวยๆ ครับ สำหรับตัวเลขก็เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะทางช่องยูทูบก็ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ขอสวัสดีครับ